สวัสดีค่ะไข่มุกนะคะทำงานเป็นแอร์ค่ะตอนนี้ค่ะก็มีอาการบาดเจ็บค่ะจากการปวดหลังค่ะเนื่องจากการทำงานยืนหรือเดินนานๆนะคะก็จะมีการปวดหลังล่างด้วยค่ะวันนี้ก็เลยอยากจะมาขอคำปรึกษาค่ะกับนักกายภาพบำบัดเรื่องเกี่ยวกับวิธีการลดอาการปวดหรือว่าเอ่อวิธีการดูแลตัวเองนะคะจากการทำงานค่ะ
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเราก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ตรวจร่างกายกันก่อนนะคะ พื้นนะคะ โอเค ขึ้นค่ะ แล้วก็เดี๋ยวแอนตัวนะคะ เอามือไว้ข้างหลัง แอนตัวอย่างนี้ จากการตรวจร่างกายนะคะ พบว่ากล้ามเนื้อหลังของคุณไข่มุกเนี่ยมีความตึงตัวมาก แล้วก็อาจจะมีการอักเสบของกล้ามเนื้อร่วมด้วยค่ะ อาจจะเกิดจากการใช้งานหลังผิดท่าเป็นเวลานาน ยืนเดินใส่ส้นสูงอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเวลานานก็จะทำให้มีอาการปวดขึ้นมาได้ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะทำการรักษาเป็นเครื่องมือ พี เอ็ม เอส ค่ะ แล้วก็จะเป็นการใช้เทคนิคของนักกายภาพบำบัดร่วมด้วยนะคะ เริ่มเลยนะคะ ความรู้สึกของการใช้ พี เอ็ม เอส นะคะ ก็จะเป็นความรู้สึกเหมือนมีไฟกระตุ้นอยู่บริเวณกล้ามเนื้อที่ใช้นะคะ พี เอ็ม เอส เนี่ยก็จะเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะ ที่จะช่วยในเรื่องของการลดปวดได้ จากการหดตัวของกล้ามเนื้อ แล้วก็สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการไหลเวียนของเลือด ทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยสามารถที่จะ recovery ตัวเองได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะท่านี้นะคะก็จะเป็นท่ายืดกล้ามเนื้อหลังส่วนล่างค่ะ สามารถช่วยลดอาการปวดตึงหลังได้ สามารถทำเองได้ที่บ้านเลยค่ะ เดี๋ยวคุณไข่มุกเอามือมาวางตรงนี้ โอเค แล้วก็ดึงไป ใช่ ต่อไปนะคะจะเป็นท่ายืดค่ะ เดี๋ยวคุณไข่มุกยกขาขึ้นนั่งเป็นเลขสี่นะคะ แล้วก็ก้มตัวไปข้างหน้าค่ะ ท่านี้จะเป็นท่ายืดกล้ามเนื้อสะโพก รู้สึกตึงไหมคะ โอเคค่ะ ค้างไว้ สิบห้า วินาทีนะคะ ท่านี้สามารถเอากลับไปทำที่บ้านได้เลย เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้ดีขึ้นไหมคะ
ค่ะก็รู้สึกโล่งขึ้นเยอะเลยค่ะแล้วก็ได้วิธีการดูแลตัวเองกลับบ้านไปด้วยขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ